ลองนึกภาพปัจจุบันที่ทั่วโลกกำลังมุ่งหน้าสู่รถยนต์ไฟฟ้า รถยนต์เบนซินขนาดเล็กวิ่งอยู่บนท้องถนนในญี่ปุ่น แถมยังมีกำลังมหาศาล จนบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าต้องนอนไม่หลับชื่อของมันคือ Suzuki Spacia แม้ดูเล็กแต่ในด้านฟีเจอร์และสมรรถนะแล้ว ก็ไม่น้อยหน้า SUV ขนาดใหญ่ และที่น่าประหลาดใจที่สุดคือ แม้แต่ในยุคของรถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์เบนซิน รุ่นนี้ก็ยังได้รับความนิยมอย่างมาก จนความต้องการในญี่ปุ่น ยังคงไม่ลดลงคำถามก็คือมีอะไรพิเศษเกี่ยวกับรถคันนี้ ทำไมผู้คนถึงยังนิยมซื้อมันอยู่จนถึงทุกวันนี้ เลิกใช้รถยนต์แบตเตอรี่แล้ว ประหยัดน้ำมันได้จริงหรือ หรือเทคโนโลยีมันล้ำหน้าไปมากจนแม้แต่รถยนต์ไฟฟ้าก็ยังดูจืดชืดเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน และการอัปเดตต่างๆในรุ่นใหม่นี้ก็ยิ่งน่าทึ่งขึ้นไปอีก รูปลักษณ์ใหม่แบบเหลี่ยมมุมแต่มีสไตล์ฟังก์ชัน ภายในที่ชาญฉลาดกว่าเดิม และความปลอดภัยที่ช่วยให้คุณออกไปเที่ยวกับครอบครัวได้อย่างสบายใจไร้กังวลทำไมรถคันนี้ถึงราคาถูกจัง แล้วเทคโนโลยีเครื่องยนต์แบบไหนที่ยังคงถูกพูดถึงอยู่ในปัจจุบัน ถ้าอยากรู้ว่ารถยนต์เบนซินรักษาความเหนือชั้น ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในยุคนี้ได้อย่างไร วิดีโอนี้เหมาะสำหรับคุณก่อนที่จะไปดูวิดีโอต่อกดติดตามช่องเพื่อรับชมวิดีโอสุดเจ๋งเหล่านี้ก่อนใคร รถยนต์พลังงานน้ำมันได้รับความนิยมมากขนาดนี้ในยุคของรถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างไร ทุกวันนี้ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ล้วนแต่พูดถึงแต่รถยนต์ไฟฟ้าสถานีชาร์จ ระยะทางที่แบตเตอรี่วิ่งได้และระบบชาร์จ เร็วล้วนแต่เป็นปัจจัยหลัก แต่ในจำนวนนี้มีรถยนต์หนึ่งคันที่ดึงดูดความสนใจของทุกคน นั่นคือ Suzuki Spacia ประเด็นสำคัญคือ เมื่อทุกคนกำลังคิดจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าแล้ว ทำไมคนญี่ปุ่น ถึงชอบรถยนต์พลังงานน้ำมันขนาดเล็กอย่าง Spacia กันนัก คำตอบนี้น่าสนใจมาก รถยนต์ไฟฟ้ามีปัญหาสำคัญหลายประการเช่นเวลาในการชาร์จที่นาน ไม่มีสถานีชาร์จ อายุการใช้งานแบตเตอรี่ และราคาในทางกลับกัน รถยนต์อย่าง Spacia ให้ความรู้สึกเหมือนเติมน้ำมันแล้ว ขับได้ทันทีไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จ ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่หมด นอกจากนี้ซูซูกิยังใส่เทคโนโลยีไฮบริดอ่อนเข้าไปด้วย ซึ่งทำให้เครื่องยนต์มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเล็กน้อยกล่าวคือ ถึงแม้จะเป็นรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซินล้วนแต่ก็มาพร้อมกับระบบไฮบริดเล็กน้อย ซึ่งช่วยเพิ่มระยะทางวิ่งและเมื่อราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้น การใช้น้ำมันทุกหยดอย่างถูกวิธี จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง และใช่อีกอย่างหนึ่งผู้คนไม่ได้แค่ตามเทรนด์เท่านั้นแต่ยังคำนึงถึงการใช้งานจริงด้วยและ Spacia คือชื่อของความสะดวกนี้รถคันนี้มีขนาดเล็กพอดีกับที่จอดรถแทรกซึมเข้าไปในการจราจรในเมือง และยังช่วยลดค่าใช้จ่ายอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อคุณได้แบรนด์ที่เชื่อถือได้อย่างซูซูกิแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องมองย้อนกลับไปเลย ถึงแม้ว่ารถจะแค่ทรงพลังแต่ดูน่าเบื่อ ในยุคนี้มันคงไม่ยืนยาวนักแต่ Spacia ก็สร้างปรากฏการณ์นี้ได้เช่นกัน รูปลักษณ์แบบกล่องให้ความรู้สึกที่แตกต่าง ตั้งแต่แรกเห็นไม่เพียงแต่ดูมีสไตล์ แต่ยังใช้งานได้จริงอีก ด้วยดีไซน์แบบกล่องช่วยเพิ่มพื้นที่นั่งภายใน แม้ว่าภายนอกอาจดูเล็กแต่ภายในกลับมีพื้นที่กว้างขวางราวกับรถ SUV คันใหญ่ และนี่คือสิ่งที่คนรุ่นใหม่ และครอบครัวขนาดเล็ก ในปัจจุบันชื่นชอบประตูบานเลื่อนที่ติดมากับรถยิ่งทำให้รถดูโดดเด่นยิ่งขึ้น คุณคงเคยเห็นประตูบานเลื่อนในรถยนต์ราคาแพงอยู่บ่อยๆ แต่ Spacia ได้มอบประตูบานเลื่อนนี้ให้กับรถยนต์ราคาประหยัดด้วยประตูบานเลื่อนนี้เด็กๆ ผู้สูงอายุหรือใครก็ตามสามารถเข้าออกรถได้อย่างง่ายดาย โดยเฉพาะเมื่อที่จอดรถมีน้อย และแน่นอนว่าด้วยรูปลักษณ์ด้านหน้าไฟหน้าเลดและองค์ประกอบการออกแบบที่ให้ความรู้สึกแบบ SUV เล็กน้อย ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้รถคันนี้ดูน่ารักแต่ก็แข็งแกร่ง หลายคนเริ่มเรียกมันว่ารถมินิ SUV และชื่อนี้ก็เหมาะสมอย่างยิ่ง ทั้งเรื่องระยะทางและเทคโนโลยีเครื่องยนต์ ใช้น้ำมันน้อยลงแต่กำลังเพิ่มขึ้นทีนี้ มาพูดถึงสิ่งสำคัญที่สุด หัวใจสำคัญของรถคันนี้นั่นคือเครื่องยนต์ Suzuki Spacia Gear ได้รับความนิยมไม่เพียงแต่รูปลักษณ์หรือฟีเจอร์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงระยะทางวิ่งและสมรรถนะด้วย และเมื่อเราพูดถึงระยะทางสิ่งแรกที่นึกถึงคือค่าใช้จ่ายที่น้อยลงการเดินทางที่มากขึ้น เครื่องยนต์ที่ติดตั้งใน Spacia เรียกว่าเครื่องยนต์ซีรีส์ R06A ฟังดูเป็นเทคนิคมาก แต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือเครื่องยนต์ 660 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่เชื่อถือได้ตัวเดียวกับของ Suzuki ซึ่งใช้ในรถ K ซึ่งเป็นรถยนต์ขนาดเล็กในญี่ปุ่น เครื่องยนต์นี้มีขนาดเล็กแต่ชาญฉลาดมาก หมายความว่าได้รับการปรับแต่ง ให้ประหยัดน้ำมันน้อยลงวิ่งได้ระยะทางไกลขึ้น โดยไม่ทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักเกินไปแต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดสิ่งที่น่าทึ่งที่ซูซูกิทำได้คือการใช้เทคโนโลยีไฮบริดอ่อน ทีนี้คุณคงคิดว่านี่คืออะไร มาทำความเข้าใจกันแบบง่ายๆกันดีกว่าทุกครั้งที่คุณสตาร์ทรถหยุดรถเมื่อเจอไฟแดงหรือขับช้าๆ เครื่องยนต์จะมีแรงดันสูงสุดและสิ้นเปลืองน้ำมันมากขึ้น ช่วงเวลาเหล่านี้เองที่ระบบไฮบริดแบบอ่อนจะมีประโยชน์ มีมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ขนาดเล็ก ซึ่งช่วยสนับสนุนเครื่องยนต์ในช่วงเวลาดังกล่าวเช่นขณะขับรถฝ่าไฟแดง มอเตอร์จะดันเครื่องยนต์เบาๆ ซึ่งช่วยลดภาระของเครื่องยนต์ และลดการใช้น้ำมัน นอกจากนี้เมื่อคุณเหยียบเบรกระบบจะไม่ปล่อยให้พลังงานนั้นสูญเปล่า แต่จะเก็บพลังงานไว้ในแบตเตอรี่ ซึ่งจะนำไปใช้ในภายหลัง วิธีนี้เรียกว่าการเบรกแบบสร้างพลังงานกลับคืนกล่าว คือมีประโยชน์แม้ในขณะที่รถหยุดนิ่งทีนี้เรามาพูดถึงคำถามที่แท้จริงกัน รถคันนี้วิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่ จากการทดสอบในญี่ปุ่น Suzuki Spacia Gear ให้ระยะทางที่สบายๆ ที่ 22 ถึง 26 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งไม่ใช่ตัวเลขที่สมมติขึ้น ผู้คนก็เคยได้ระยะทางขนาดนี้ในชีวิตจริงเช่นกัน โดยเฉพาะการจราจรในเมือง ลองคิดดูสิว่าเมื่อราคาน้ำมันอยู่ที่ 100 รูปีต่อลิตร และรถวิ่งได้ 25 กิโลเมตรต่อลิตรรถคันนี้น่าจะประหยัดน้ำมันได้มากใช่ไหม ลองเปรียบเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าดูสิ สมมติว่าคุณมีรถยนต์ไฟฟ้าที่วิ่งได้ 300 กิโลเมตร แต่ขณะที่กำลังหาสถานีชาร์จแบตเตอรี่กลับหมดไป 10%ยิ่งไปกว่านั้นเวลาในการชาร์จยังอยู่ที่ 6-8 ชั่วโมง และหากแบตเตอรี่เสื่อม ภายใน 5-6 ปีราคาจะสูงมาก จนผู้คนนิยมซื้อรถใหม่ ในทางกลับกัน Spacia Gear เติมน้ำมันแล้ววิ่งได้ภายใน 2 นาที โดยไม่ต้องชาร์จเลย นอกจากนี้ในรถยนต์ไฟฟ้า สภาพอากาศเย็นหรือร้อนจัดก็ส่งผลต่อระยะวิ่งแต่รถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซินอย่าง Spacia Gear ไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศมากนัก ให้สมรรถนะในทุกสภาวะอีกหนึ่งจุดเด่นของเครื่องยนต์รุ่นนี้คือการบำรุงรักษาต่ำ เนื่องจากเครื่องยนต์รุ่นนี้มีขนาดเล็ก และใช้งานมานานในท้องตลาดอะไหล่จึงมีราคาถูกและช่างก็มีความรู้ความเข้าใจเป็นอย่างดี นั่นหมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องเสียเงินมากมายในการซ่อมบำรุง และไม่จำเป็นต้องไปหาช่างเทคนิคเฉพาะทาง ขอเล่าอีกเรื่องที่น่าสนใจเมื่อเครื่องยนต์ Spacia Gear อยู่ในสภาวะเดินเบานั่นคือรถจะหยุดทำงานแล้วรถก็จะดับไปเอง และทันทีที่คุณเหยียบคันเร่งมันก็สตาร์ทติดอีกครั้ง และก็ราบรื่นมาก ด้วยนี่เรียกว่าระบบ Idle Start Stop วิธีนี้ไม่เพียงแต่ช่วยประหยัดน้ำมันแต่ยังช่วยลดมลพิษของรถยนต์อีกด้วย นั่นหมายความว่ารถยนต์เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมด้วย หากจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ก็ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ของ Spacia Gear นั้นทั้งชาญฉลาดและชาญฉลาด Suzuki Spacia Gear เป็นรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซิน แต่สมองของมันเทียบเท่ากับความชาญฉลาดของรถยนต์ไฟฟ้าด้วยขนาดเครื่องยนต์ที่เล็กประหยัดน้ำมันเทคโนโลยีไฮบริดแบบ Mild Hybrid และภาระการบำรุงรักษาที่น้อยกว่าทั้งหมดนี้ทำให้ Suzuki Spacia Gear เป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งของรถยนต์ไฟฟ้า รุ่นใหม่ปี 2025 มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง มีอะไรใหม่บ้าง ตอนนี้ Suzuki ได้เปิดตัว Spacia Gear รุ่นปี 2025 แล้ว คำถามก็เกิดขึ้นว่ามีอะไรใหม่บ้าง เป็นเพียงการปรับโฉมเพื่อโชว์หรือมีการเปลี่ยนแปลงพิเศษภายใน งั้นเรามาทำความเข้าใจทีละอย่างด้วยภาษาง่ายๆกันดีกว่า ก่อนอื่นเรามาพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อน รุ่นใหม่นี้ดูเฉียบคม และทันสมัยกว่ารุ่นก่อนหน้าดีไซน์ ทรงกล่องยังคงเดิม แต่กระจังหน้าได้รับการเสริมแต่งให้ดูบึกบึนขึ้นเล็กน้อย ไฟหน้าได้รับการปรับปรุงใหม่เป็นเลดให้ความรู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือมีตัวเลือกสีใหม่ ให้เลือกสรร ซึ่งผสมผสานสีแบบ two-tone ได้อย่างลงตัวทีนี้มาพูดถึงเครื่องยนต์กันบ้าง ใช่ซูซูกิยังคงใช้เครื่องยนต์ R6A ที่เชื่อถือได้เช่นเดิม แต่กล่องควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ ECU ได้รับการปรับปรุงใหม่ ทำให้เครื่องยนต์ทำงานนุ่มนวลและตอบสนองได้ดีกว่าเดิม นอกจากนี้ ระบบไฮบริดแบบอ่อนยังมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งช่วยประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นความปลอดภัยก็ดีขึ้นเช่นกัน ขณะนี้ระบบความปลอดภัยขั้นสูงเช่นระบบช่วยเบรกแบบเซ็นเซอร์คู่ระบบเตือนออกนอกเลน และสัญญาณไฟฉุกเฉินขณะเบรกฉุกเฉินกำลังจะมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ซึ่งก่อนหน้านี้มีเฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้น ความหมายนั้นชัดเจนรุ่นปี 2025 ไม่ได้มีเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น รถคันนี้ได้รับการอัปเกรดทั้งรูปลักษณ์เทคโนโลยีและความปลอดภัย ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในรถที่เคยสร้างความฮือฮาบนท้องถนนในญี่ปุ่น มาแล้วไม่ว่าภายนอกจะสวยงามแค่ไหนแต่ถ้าคุณไม่ชอบ นั่งภายในคุณก็คงไม่อยากขับ แต่จุดแข็งที่สุดของ Spacia คือภายในซึ่งสร้างความประหลาดใจอย่างมาก มาดูโลกมหัศจรรย์ภายในกันดีกว่าทันทีที่เปิดประตูรถสิ่งแรก ที่สะดุดตาคือดีไซน์ ห้องโดยสารที่โฉบเฉี่ยว และเปิดโล่ง ด้วยรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสทำให้มีพื้นที่เหนือศีรษะ และช่วงขาภายในห้องโดยสารกว้างขวาง แม้แต่คนตัวสูงก็สามารถนั่งได้อย่างสบาย โดยไม่ต้องก้มตัว ส่วนเรื่องเบาะนั่งของ Spacia Gear ก็ได้รับการออกแบบให้นั่งสบายยิ่งขึ้น นอกจากนี้เมื่อพับเบาะนั่งแล้วคุณก็สามารถใช้รถเป็นรถมินิแวนได้ตามความต้องการไม่ว่าจะเป็นการขนสัมภาระหรือเก็บจักรยานเด็กทุกอย่างสะดวกสบายในส่วนของฟีเจอร์ต่างๆ ตอนนี้มาพร้อมระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัส ขนาด 7 นิ้วรองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay นั่นหมายความว่าตอนนี้ไม่ว่าคุณจะอยากฟังเพลง หรือใช้งานระบบนำทางทุกอย่าง ก็ทำได้จากหน้าจอเดียวกัน และที่น่าสนใจที่สุดคือตอนนี้มีกล้อง 360 องศาคุณคิดว่านี่เป็นฟีเจอร์ล้ำสมัย ในรถยนต์ขนาดเล็กขนาดนี้เลยเหรอทำให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายแม้แต่ผู้ขับขี่มือใหม่ ก็สามารถจอดรถได้อย่างสบายใจ นอกจากนี้คุณยังจะได้รับแผงหน้าปัดดิจิทัลระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ประตูเลื่อนไฟฟ้าที่เปิดได้เพียงกดปุ่ม และช่องชาร์จ USB นั่นหมายความว่าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ ที่ก่อนหน้านี้ มีเฉพาะในรถยนต์ขนาดใหญ่ ตอนนี้ก็มีใน Spacia เช่นกัน ซูซูกิยังให้ความสำคัญกับคุณภาพของห้องโดยสาร ด้วยการตกแต่งด้วยพลาสติก ให้สัมผัสนุ่มสบาย และเพิ่มพื้นที่เก็บของขนาดเล็ก เช่นช่องเก็บของพิเศษสำหรับมือถือขวดน้ำ และแว่นกันแดดอีกหนึ่งความพิเศษ คือการออกแบบพื้นรถแบบเรียบทำให้คุณรู้สึกสบายขณะเดิน นี่เป็นข้อดีอย่างยิ่งสำหรับสมาชิกในครอบครัวเห็นได้ชัดว่าอุปกรณ์ของ Spacia ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ที่น่ารักเท่านั้น แต่ยังมีโลกอัจฉริยะซ่อนอยู่ภายในอีกด้วยโลกที่มอบความสนุกของรถยนต์คันใหญ่ในราคาประหยัด ราคาสุดคุ้มรถจัดเต็มในงบจำกัดทีนี้คำถามก็ผุดขึ้นมาว่า ในเมื่ออุปกรณ์ Suzuki Spacia มีให้เลือกเพียบดีไซน์ใหม่ ฟีเจอร์ครบครันประหยัดน้ำมัน แถมยังมีระบบความปลอดภัยครบครันแล้ว ทำไมราคาถึงถูกขนาดนี้ คำถามนี้ผุดขึ้นมาในใจทุกคน เอาละมาทำความเข้าใจกันด้วยภาษาง่ายๆกันก่อนก่อนอื่น ต้องเข้าใจก่อนว่า Suzuki ผลิต Spacia ด้วยแนวคิดที่ชัดเจนราคาต่ำกำไรสูง และมีเหตุผลเชิงกลยุทธ์มากมายเบื้องหลังสิ่งนี้ ซึ่งทำให้รถมีราคาถูกและเข้าถึงได้แต่ยังคงคุณภาพไว้ได้ประการแรกรถยนต์คันนี้จัดอยู่ในกลุ่มรถเคกาของญี่ปุ่นในญี่ปุ่น เคกาหมายถึงรถยนต์ขนาดเล็ก มีความจุเครื่องยนต์น้อยกว่า 660 ลูกบาศก์เซนติเมตร และเหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง รัฐบาลญี่ปุ่นยกเว้นภาษีให้กับรถยนต์ประเภทนี้ประกันภัยราคาถูกและภาษีรถยนต์ก็ต่ำเช่นกันด้วยเหตุนี้ บริษัทต่างๆ จึงสามารถขายรถยนต์เหล่านี้ได้ โดยทำให้มีราคาที่เข้าถึงได้นี่ จึงเป็นเหตุผลแรกที่ทำให้ราคาอุปกรณ์ Spacia ต่ำด้วยนโยบายอันชาญฉลาดของรัฐบาลและการวางแผนที่แม่นยำของบริษัทประการที่2 Suzuki ได้รักษากระบวนการผลิตรถยนต์รุ่นนี้ให้เรียบง่าย และมีประสิทธิภาพ ซึ่งหมายความว่าชิ้นส่วนต่างๆ เช่น เครื่องยนต์กระปุกเกียร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็ถูกนำมาใช้ในรถยนต์ซูซูกิรุ่นอื่นๆ เช่นกันด้วยเหตุนี้บริษัทจึงไม่จำเป็นต้องผลิตชิ้นส่วนแยกกันสำหรับรถแต่ละรุ่น จึงช่วยลดต้นทุนการผลิต นี่เรียกว่ากลยุทธ์การแบ่งปันอะไหล่และซูซูกิก็เชี่ยวชาญเรื่องนี้เป็นอย่างดีประการที่ 3 ฟีเจอร์ต่างๆ ที่มีอยู่ในชุดแต่ง Spacia ได้รับการคัดสรรมาอย่างชาญฉลาดหมายความว่าทุกอย่างไม่ได้ถูกยัดเยียดลงไป บริษัทได้เล็งเห็นแล้วว่าฟีเจอร์ใดที่ผู้ซื้อส่วนใหญ่ต้องการมากที่สุด เช่นหน้าจอสัมผัส กล้องมองหลังประตูเลื่อน และระบบเตือนความปลอดภัย และได้ให้ความสำคัญกับฟีเจอร์เหล่านี้ ด้วยเหตุนี้รถจึงไม่ดูขาดคุณสมบัติ หรือบรรทุกของมากเกินไปนั่นคือรักษาสมดุล และลูกค้าได้รับสิ่งที่ต้องการในราคาที่เหมาะสม ประการที่ 4 คือขนาดของมันเกียร์ Spacia มีขนาดเล็กเมื่อมองจากภายนอก จึงใช้วัสดุน้อยลงน้ำหนักตัวรถก็น้อยลง ซึ่งช่วยลดต้นทุนการผลิตการขนส่ง และการจัดเก็บของบริษัท แต่ซูซูกิได้จัดสรรพื้นที่ภายในอย่างชาญฉลาดจนคุณแทบไม่รู้สึกว่านี่เป็นรถขนาดเล็ก เลยเมื่อพูดถึงราคาจริงแล้ว ราคา Spacia ในญี่ปุ่น เริ่มต้นที่ประมาณ 1.5 ล้านเยนหรือประมาณ 10,000 ถึง 11,000 ดอลลาร์สหรัฐ หากพิจารณาราคานี้จะเห็นว่าถูกกว่ารถยนต์ไฟฟ้าหรือรถยนต์ฟีเจอร์สูงอื่นๆ มาก และไม่ใช่แค่เรื่องราคาเท่านั้น ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของเกียร์ Spacia ก็ต่ำมาก เช่น กันเครื่องยนต์มีขนาดเล็กประหยัดน้ำมัน และค่าบำรุงรักษาก็ต่ำ นอกจากนี้ระบบไฮบริดแบบอ่อนและฟังก์ชัน Start Stop ยังช่วยประหยัดน้ำมันอีกด้วย นั่นก็คือแม้จะซื้อไปแล้วก็ไม่ทำให้กระเป๋าหนักลองคิดดูสิ ใครบ้างจะไม่อยากได้รถที่ดูดีมีสไตล์ภายในนั่งสบายฟีเจอร์ล้ำสมัยประหยัดน้ำมันสุดๆ และสบายกระเป๋า และนี่คือสิ่งที่ทำให้ Spacia ได้รับความนิยมในญี่ปุ่น ผู้คนไม่ได้ต้องการแค่ของถูกๆ แต่พวกเขาต้องการความคุ้มค่าคุ้มราคา และชุดแต่ง Suzuki Spacia ก็จะเต็มแทนที่จะทุ่มเงินมหาศาลซื้อรถยนต์ไฟฟ้า และมองหาที่ชาร์จอยู่เรื่อยๆ ผู้คนกลับเลือกที่จะซื้อรถยนต์ที่ไว้ใจได้ประหยัดและทรงพลังสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันกระแสความนิยมในญี่ปุ่นกำลังมาแรงทำไมความต้องการถึงไม่หยุดนิ่ง คำถามสำคัญคือในเมื่อประเทศอย่างญี่ปุ่น ก้าวหน้าทางเทคโนโลยีไปไกลใส่ใจเรื่องรถยนต์ไฟฟ้ามาก มีสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าอยู่ทุกหัวมุมถนนแล้วทำไมผู้คนถึงนิยมซื้อรถยนต์เบนซินอย่าง Suzuki Spacia กันนัก จริง ๆ แล้วไม่ใช่แค่เรื่องของตัวรถเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความคิดวิถีชีวิต และแนวทางปฏิบัติของชาวญี่ปุ่นด้วย ชาวญี่ปุ่นมักจะติดตามเทรนด์ใหม่ๆ แต่ก็ใช่ว่าจะปราศจากการคิดพวกเขามองหาเหตุผลในทุกสิ่ง และหากบางสิ่งไม่สามารถใช้งานได้จริง พวกเขาจะไม่นำมันมาใช้เพียงเพื่อโชว์ปัญหาใหญ่ที่สุดของรถยนต์ไฟฟ้าคือข้อจำกัดในชีวิตจริง เวลาในการชาร์จยาวนานขึ้นอายุการใช้งานแบตเตอรี่จำกัด ประสิทธิภาพลดลงเมื่ออากาศเย็น และค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาหรือซ่อมแซมก็สูงขึ้น เช่นกันในรถยนต์ไฟฟ้าจนถึงปัจจุบันนอกจากนี้ หากต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่กระเป๋าก็จะเบาลงในทางกลับกันรถยนต์อย่าง Spacia กลับไม่ยุ่งยาก เติมน้ำมันแล้วไปได้เลยไม่ต้องเสียเวลาชาร์จ ไม่ต้องเปลืองแรงแบตเตอรี่ แถมยังประหยัดน้ำมันสุดๆ ค่าบำรุงรักษาก็ถูกมาก ค่าบริการรายปีก็สบายกระเป๋าสุดๆ และที่สำคัญที่สุดคือในเขตเมืองส่วนใหญ่ของญี่ปุ่น ถนนและที่จอดรถมีจำกัดมากการนำรถ SUV ไฟฟ้าขนาดใหญ่ไปที่นั่นไม่ใช่เรื่องที่สะดวกนักตัวถังขนาดกระทัดรัด และประตูบานเลื่อนของ Spacia เหมาะอย่างยิ่งสำหรับกรณีนี้ ลูกค้าชาวญี่ปุ่นมีนิสัยที่แตกต่างจากคนอื่น พวกเขาชอบรถที่เงียบเชียบหมายความว่ารถที่ไม่ต้องโชว์ตัว แต่ใช้งานได้ดีเยี่ยมและนี่คือภาพลักษณ์ที่ Spacia สร้างขึ้นรถครอบครัวที่น่าเชื่อถือราคาประหยัดและดูแลรักษาง่าย และนี่คือเหตุผลที่ความต้องการรถยนต์รุ่นนี้เพิ่มขึ้นทุกปีแทนที่จะลดลงเมื่อบริษัทอื่นๆ เสนอส่วนลดและโครงการขายรถยนต์ไฟฟ้าแต่ Spacia กลับขายได้เงียบกริบและนี่คือชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด กลยุทธ์ของซูซูกิน้ำมันเบนซินกำลังเข้ามาแทรกแซงตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ทีนี้มาทำความเข้าใจแผนการของซูซูกิกันก่อนเมื่อทั้งโลก และบริษัทรถยนต์อื่นๆไล่ล่ารถยนต์ไฟฟ้าตั้งแต่เทสลาไปจนถึงโตโยต้าทุกคนต่างก็มุ่งหน้าสู่การแข่งขันรถยนต์ไฟฟ้าแต่แล้วซูซูกิก็เลือกเส้นทางที่แตกต่างออกไปเล็กน้อย พวกเขาพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าแต่ไม่ได้ทุ่มเทพลังงานทั้งหมดให้กับมัน พวกเขาคิดว่าถึงเวลาของรถยนต์ไฟฟ้าแน่นอน แต่ไม่ใช่ตอนนี้ และด้วยความคิดนี้พวกเขาจึงมุ่งเน้นไปที่รถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซินและไฮบริด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของยานยนต์อย่างสเตชกิ ซูซูกิรู้ดีว่าปัญหาใหญ่ที่สุดของรถยนต์ไฟฟ้าคือโครงสร้างพื้นฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองเล็กๆ หรือการใช้งานในชีวิตประจำวันรถยนต์ไฟฟ้ายังคงสร้างความยุ่งยาก ในทางกลับกันผู้คนที่ขับขี่ทุกวันต้องการยานพาหนะที่พร้อมลุยในทุกสภาพอากาศทุกสถานการณ์ โดยไม่ต้องหยุดรถและไม่ลังเลด้วยเหตุนี้ซูซูกิจึงร่วมกับทีมวิศวกร จึงได้ออกแบบรถยนต์อย่างสเตชกิที่มีรูปลักษณ์ทันสมัยน้ำหนักเบาขับขี่สบายไม่หนักกระเป๋า และยังชาญฉลาดเทียบเท่ารถยนต์ไฟฟ้าในด้านเทคโนโลยีพวกเขาได้เพิ่มระบบไฮบริดอ่อนๆลงในเครื่องยนต์เบนซิน ซึ่งช่วยเพิ่มระยะทางวิ่ง และลดแรงกดของเครื่องยนต์ จากนั้นพวกเขาก็รักษาขนาดของรถให้เหมาะกับทุกสถานที่ตั้งแต่ถนนแคบๆในเมืองไปจนถึงทางหลวง ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของซูซูกิคือการที่พวกเขาเข้าใจความต้องการของลูกค้าเป็นอันดับแรก พวกเขาไม่เพียงแต่ทำตามเทรนด์เท่านั้นแต่ยังคิดอย่างเป็นรูปธรรมอีกด้วย และเมื่อบริษัทอื่นๆ ยังคงยึดติดกับอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าซูซูกิกลับเสริมความแข็งแกร่งให้กับปัจจุบัน เมื่อดูกราฟของบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าจะพบว่าหลายรุ่นเลิกผลิตไปแล้ว ความต้องการรถยนต์เหล่านี้กำลังลดลงแต่รถยนต์อย่างสเตชยังคงวิ่งได้อย่างมั่นใจบนท้องถนนในญี่ปุ่น และนี่คือความมหัศจรรย์ของกลยุทธ์ของซูซูกิการตัดสินใจที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม พวกเขาไม่ได้ปฏิเสธ EV อย่างสิ้นเชิง หรือยึดติดกับมันพวกเขาเข้าใจความต้องการของผู้คน และผลิตสินค้าออกมาตามนั้น และที่สำคัญคือฟีเจอร์ และราคาที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าเมื่อบริษัทอื่นๆ เข้ามาพัวพันกับการแข่งขันรถยนต์ไฟฟ้าซูซูกิกลับยอมทุ่มทุนพัฒนารถยนต์เบนซิน และไฮบริดอย่างสบายๆ และในวันนี้กลยุทธ์เดียวกันนี้ก็ทำให้ซูซูกิคว้าชัยชนะในตลาด